ถ้าคุณนิ่งแล้วหยุดแล้วไม่ทำอะไรแล้ว เขาจะทำยังไงกับคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไปดูพลังงานกันนะคะ ในเมื่อตัวคุณนะคะ พอแล้วเนอะพอแล้วพอทีนะคะ ไม่ทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขานะ จะทำยังไงกับคุณ อ่ะ มาดูพลังงานกัน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ อืม ถ้าคุณนิ่งไปเหรอ ตัวเขานะคะ ตัวเขา อ่ะ แรกๆนะ เหมือนว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรอะนะ แต่ว่าพอนานวันเข้านานวันเข้าอะ เดี๋ยวเขาจะรู้สึกเองนะ คนคนนี้นะคะ เพราะเหมือนว่าเขาอะก็จะเริ่มรู้สึกแบบเหงานะ เริ่มรู้สึกแบบว่าขาดแคลนความรักความเมตตา ขาดแคลนความอบอุ่นจากคุณนะคะ อ่ะ บางท่านน่ะ ตอนนี้ตัวคุณน่ะ นิ่งไปแล้วจริงๆ คุณเมินใส่เขาไปแล้วจริงๆ โอ้ อ่ะมา เดี๋ยวจะอ่านต่อนะ อ่ะ คุณเมินใส่เขาไปแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอะ ทุกวันเนี้ย เขาส่องคุณอยู่นะ <laughs> หรือว่าเขาอาจจะคิดถึงคุณนะ บางท่านอาจจะส่องไม่ได้ ก็ทำได้แค่แบบคิดถึงแหละนะคะ วนๆเวียนๆคิดถึงเรื่องเก่าๆของคุณกับเขา แล้วก็เหมือนแบบเนี่ยคิดถึงวันวานเนาะ อดีตที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาตอนที่เคยมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เหมือนว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเก่งอะนะคะ ทำงานก็เก่งนะ แล้วก็ดูแลเขาก็เก่งอะเนาะ และตัวคุณตอนนี้ก็คือคุณแบบนิ่งไปเลย คุณนิ่งแบบเฉยชาเย็นชาใส่เขาไปเลยนะคะ บางท่านอาจจะยังทำงานด้วยกันอยู่นะ อาจจะยังต้องเจอหน้ากัน เพราะว่าอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แต่คุณน่ะเมินใส่เขา คุณมองเขาเป็นอากาศธาตุไปแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็อาจจะแบบเออทำเก๊กทำฟอร์มนะ ทำเป็นไม่สนใจคุณนะคะ อ่ะคุณเมินเขานะ เขาก็เมินใส่คุณบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ตอนนี้คนที่แบบจิตใจแบบเข้มแข็งแบบนิ่งแบบเด็ดขาดน่ะ คือคุณนะ ส่วนเขาอะยังไม่ได้นิ่งเท่าคุณเลยนะคะ เพราะว่าใจเขาอะเป็นไงล่ะ ใช่ไหม พอเจอคุณ คุณเมินใส่ปุ๊บนะ เขาอาจจะทำเหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่พอนะ กลับบ้านไปหงอยนะคะ ทั้งหงอยทั้งเหงาเลยเนี่ยนะ รู้สึกว่าแบบคิดถึงคุณนะ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ ไม่ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาแบบรู้สึกนะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบโอ๊ยคิดถึงคุณจริงๆนะเนี่ย เสียดายคุณ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณน่ะ เป็นคนที่แบบว่าเก่งอะเนาะ นะ ทั้งหล่อ ทั้งสวย ทั้งดี ทั้งเก่ง ทั้งขยันนะคะ เออ เนี่ย จะไม่เสียดายคุณได้ยังไงอะ ใช่ไหม แล้วก็ที่ผ่านมาตัวคุณน่ะ แสดงความจริงใจให้เขาเห็นมาโดยตลอดนะคะ ว่าคุณน่ะรักเขานะ คุณรักเขาด้วยใจจริงนะคะ แล้วคุณตั้งใจรักเขาจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบเข้ามาแบบเล่นๆ ไม่ใช่ว่าคุณจะแค่เข้ามาแบบว่าผ่านมาแล้วผ่านไปนะ ตอนนี้เขารู้สึกได้แล้วนะคะ ว่าคุณนะเป็นคนที่แบบรักเขาจริงนะ ตั้งใจรักเขาด้วยความจริงใจ ไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องมานั่งระแวงสงสัยอะไรในในความรักของคุณเลยอะนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ บางท่านนะตอนที่คบกันมีกันละกันน่ะนะเขาทำกับคุณเหมือนแบบเหมือนคุณไม่ไม่มีค่าไม่มีความหมายเนาะนะคะ บางท่านนะคบกันแต่ว่าเออมีก็เหมือนไม่มีนะคะ บางท่านก็มีแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันไปทำไม เพราะว่าตัวคุณตั้งใจรักเขาเนี่ยเห็นไหมคุณตั้งใจรักเขาอย่างดี แต่ตัวเขาทิ้งทิ้งขว้างๆคุณนะคะ พอมาตอนนี้คุณอาจจะกลับมารักตัวเองแล้ว คุณอาจจะกลับมาเข้มแข็งแล้ว ไปโฟกัสเรื่องของการงานอนาคตอะไรของคุณแล้ว แต่คนคนนี้เขากลับเหงาเพราะว่าคิดถึงคุณนะคะ ฉะนั้นก็เหมือนว่าคนคนนี้เขาแบบกำลังคิดอยู่แหละนะคะ อยากจะกลับมาหาคุณแหละนะ อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ แล้วก็ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่รู้หัวใจตัวเองก็ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนกับว่าตอนที่มีคุณอยู่อะเนอะเขาไม่เห็นคุณค่าคุณนะ แต่พอคุณแบบนิ่งไปแล้ว เงียบหายไปแล้ว ไม่คุยอะไรกันแล้ว เขากลับรู้สึกถึงใจของเขาเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ อือฮึอ่ะก็ตัวเขาอาจจะกำลังแบบดูสถานการณ์ แล้วก็คิดวางแผนอะไรของเขาอยู่นะคะ ในการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้ดูแล้วก็ยังไม่ไปไหนไกลหรอกนะคะ เดี๋ยวก็วนเวียนป้วนเปี้ยนกลับมาหานะคะ